แฟนผมเนี่ยมันก็ติดหนักมากๆอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันต้องสั่งมากินอย่างน้อยอ่ะสองชิ้น ผมจะมาทำคลิปแอบกินโดนัทที่แพงที่สุดในโลกของแฟน
โอ้อยากกินของเขาเหรอนะเขาของไว้ในตู้เย็นเขาก็โยนให้เขาหมดเลยอ่ะ
ประกาศ jasmiochannel ลงคลิปใหม่ทุกวันอังคารศุกร์เสาร์อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะครับทุกคนครับผมโอเคไปดูคลิปของเรากันเลย ไป เฮ้ยเราก็รอเหมือนกันนะเนี่ยครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้นะครับอยู่ในช่อง jasmiochannel นะครับทุกคนครับคือวันนี้นะครับผมผมก็มีอะไรสุดพิเศษจะมาทำให้ทุกคนได้เห็นได้ดูกันนะครับทุกคนครับน้องๆครับตอนนี้นะครับช่องของเราก็จะครบหนึ่งล้าน sub แล้วนะครับก้าวต่อไปเป็นก้าวที่สองล้าน subscriber นะครับน้องๆทุกคนครับผมผมเนี่ยเพิ่งจะได้แบบ จะได้หนึ่งล้าน sub เร็วๆนี้นะครับทุกคนครับคือผมก็ต้องตื่นเต้นเป็นธรรมดานะครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับทุกคนครับและวันนี้นะครับทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบว่าสุดพิเศษเวอร์วังอลังการมากคือคุณพอจะรู้ข่าวไอ้เรื่องโดนัททองคำปะโดนัททองคำที่ทำมาจากทองคำแท้ๆชิ้นแบบแค่ชิ้นเดียวอ่ะมันแพงมหาศาลมากคนแค่กินคำหนึ่งนี่คือแบบผมน่าจะบินได้เลยหรือเปล่าครับน้องๆถ้าผมบินได้ผมอาจจะเป็นแบบ ตอนนี้ผมยังกินบินไม่ได้เอ้ยเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับทุกคนคือตอนเนี้ยพอมันมีกระแสเรื่องโดนัททองคำใช่ไหมแฟนผมเนี่ยมันก็ติดหนักมากๆมันติดหนักชนิดที่แบบว่าอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันต้องสั่งมากินอย่างน้อยอ่ะสองชิ้นพระเจ้ามันใช่เหรอครับทุกคนนะคนที่บอกจะลดความอ้วนนะครับทุกคนยิ่งพอเป็นเจ้าของแบรนด์ปุ๊บตัวเองก็เหิมเกิมในการเรื่องของการกินหมูกระทะทุกวันกินของหวานกินไอติมกินน้ำหวานก่อนหน้านี้มันไม่กินแต่พอมันเป็นเจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมปุ๊บมันก็เหิมเกิมในการที่กิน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 ทุกอย่าง ผมก็เหนื่อยใจกับมันนะครับแต่มันกินเท่าไหร่มันก็ไม่มีวันอ้วนนะครับผมเอ้ยโปรโมทให้แฟนไปเนี่ยไม่ใช่ ทุกคนวันนี้มันก็ไปสั่งมาอีกละมันไปสั่งโดนัททองคำมาทุกคนผมไม่รู้เว้ยว่าแบบมันสั่งมาแล้วมันก็ไม่เคยให้ผมกินสักคำทุกคนรู้ไหมมันชิ้นเท่าไหร่ชิ้นละสามพันกว่าบาท ชิ้นละสามพันกว่าบาทขอตังค์ไปเติมน้ำมันรถพันหนึ่งนี่บ่นจะตายหาว่าขับบ่อยขับไปไหนก็ไม่รู้ขับไปเที่ยวรับสาวแค่พันเดียวขอก็ไม่ได้ห้าร้อยบาทจะออกไปกินข้าวนอกไม่ได้แต่ตัวเองเอาตังค์ไปซื้อโดนัทสามพันกว่าบาทผมไม่เข้าใจเหมือนกันครับทุกคน วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปแอบกินโดนัทที่แพงที่สุดในโลกของแฟนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันเยอะๆด้วยนะทุกคนครับถ้าใครอยากให้เราทำคลิปอะไรครับคอมเมนต์เข้าไว้ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนครับเจียมชักจะเหิมเกินแล้วนะเดี๋ยวผมจะเอาโดนัทที่แพงที่สุดของมันมา กินให้เรียบ let's go โอเคครับน้องๆวัยรุ่นอเมริกาทุกคนนะครับผมเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนนะครับไปดูโดนัทที่แสนจะแพงที่สุดแพงเวอร์อะไรขนาดนั้นชิ้นละ สามพัน บาทพระเจ้าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดู โอ้โห แค่เปิดตู้เย็นมาก็สว่างคาตาเลยครับน้องๆดูดิ โอ้โหทุกคนกล่องแบบเนี้ยหรือว่าแบบแพ็กเกจอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นกระเป๋ากุชชี่เข็มขัดกุชชี่หรือว่าของที่อยู่ในห้างอะไรอย่างเงี้ยครับหรูมากอะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเปิดดูกันเลยดีกว่านะครับผมก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เยอะๆด้วยนะครับทุกคนครับไปดูคลิปของเราเลย let's go โอเคครับทุกคนผมจะมากินทั้งรากทั้งโคนกันเลยนะครับผมมันแพงเกินอันนี้คืออะไรผมจะลองชิม อันนี้มันกินไม่ได้นะครับทุกคนกินเข้าไปตายแน่ๆเลย โอ้โหเปิดออกมาแสบตาครับทุกคนน้องๆมันแสบตามากเลยครับน้องๆมันโอ้โหมันเป็นทองคำนะครับน้องๆ <laughs> พี่ไม่กินเลยพี่จะได้กินทองคำแท้อุ้ยอุ้ยน้องๆพี่น้ำตาไหลเลยครับทุกคนเปิดมาเจ้าโอ้โห นี่มันทองคำแท้พระเจ้าเออทุกคนโอเคทุกคนครับผมเดี๋ยวผมจะมาทานโดนัททองคำกันนะครับทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เข้าไปเยอะๆคลิปนี้ผมขอไลค์สักหนึ่งหมื่นไลค์นะครับผมแล้วผมจะมาแกล้งเจียต่อนะครับถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรนะคอมเมนต์เข้ามาครับตอนนี้ยังไม่ลงมาใช่ไหม โอเคมาทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจผมได้ตอนนี้เจียมันยังไม่ลงมามันน่าจะทำอะไรอยู่วะพี่ตอนเนี้ย <laughs> มาเดี๋ยวผมจะชิมเลยนะคุณจะจิ้มตรงไหนมันก็แบบอืมจะจิ้มตรงไหนก็ไม่กล้าจิ้มอะครับน้องๆดูดิครับน้องๆมันเป็นแบบเออทองคำอะครับน้องๆตื่นเต้นนะครับเดี๋ยวพี่ชิมนะอือหือมันเป็นไส้เยิ้มๆเลยนะทุกคนนี่นะครับน้องๆดูดิทุกคนครับโอ้โหพระเจ้าพระเจ้าช่วยกล้วยทอด แพงนักใช่ไหม แพงไงก็เข้าปากพอดี อืม ฮ่า มันก็เหมือนโดนัททั่วไปป่าวะ <laughs> มันคล้ายๆมันเหมือนแบบมีส่วนผสมของเม็ดแอลมอนด์แล้วก็เนื้อขนมปังมันจะนิ่มๆภาพมันจะออกกลิ่นนมๆหน่อยเพราะน่าเขาจะน่าจะใส่ไส้นมมาครับเราจะกินให้หมดเลยทุกคน ทีมงานผมยืนดูนะครับเดี๋ยวผมแบ่งให้ทีมงานละคำ อืม อืมอร่อยเกินไป มันเกินไปมานี่พี่เบส นี่มานี่บอกบอกให้เขาฟังว่ามันอร่อยแค่ไหน เป็นไงบ้าง
ผมว่าอร่อยนะ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
แปลกประหลาดมากเลยนะผมไม่เข้าใจเหมือนกันมามามาชิมชิมเดี๋ยวก่อนที่พี่เจียจะมาดูทองคำแท้
ใช่เหรอ
ชิ้นละสามพันกว่าบาทบอกกล้องไปก้มลงก้มลง
อร่อย
ยัง
เดี๋ยวเหรอ
คำละร้อยเลยนะ
เออคำละร้อย เข้าไปเป็นไงเป็นไง
อาจจะเป็นรสถั่ว
เห็นไหม
อาจจะเป็นส้ม
นั่นไง ทีนี้
ไม่ได้รสชาติหรอ
เฮ้ย
คำหนึ่ง
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
เฮ้ยมันน่าตื่นเต้นมันแบบ Amazing มากนะทุกคนนะคุณดูดิ อืม โอ้โหโดนัทอร่อยเหมือนกันนะเนี่ยอืม นิ่มเวอร์มันหาคำบรรยายที่ไม่ พระเจ้า สุดยอดมากเลยว่ะ สุดยอดจริงๆว่ะคำต่อไปนะทุกคนนะผมจะกินให้หมดนี่เลยนะ
โอ้ตัวแล้วตัวเอาโดนัทเขามากินทำไมอ่ะโอ้โห กินไปตั้งเยอะอ่ะ
เขาไม่ได้กิน
ไม่ได้กินอะไรแล้วใครกินเห็นไหมเวลาชอบเอาของแช่ตู้เย็นตัวก็ชอบมาแย่งเขาอ่ะเขากะว่าเขาจะเปิดกล่องเองอ่ะตัวมันตั้งแพงตั้งสามพันกว่าบาทอ่ะ
เขาขอกินหน่อยไม่ได้เหรอตัวกิน
ก็รู้ว่ากินด้วยกันอ่ะกินได้แต่ทำไมตัวต้องกินก่อนอ่ะ
ตัวกินหลายชิ้นแล้วนะ
ก็เขาจะกินอ่ะตัวแล้วตัวไม่ชอบกินพร้อมกันนะ
ตัวกินมาต่อชิ้นชิ้นที่แล้วตัวก็ไม่ให้เขากินอ่ะ
เล่นอย่างนี้อีกอะตัวมันของตั้งแพงอะแล้วตัวมากินคนเดียวอย่างเงี้ยแล้วตัวไม่รอเขาอะไม่เคยรออะไรเลยอะ
เขามาทำคลิปรีวิวเฉย
รีวิวอะไรแล้วไม่เห็นเรียกเขาชอบไม่ใส่อย่างเงี้ยต้องเล่นเลยนะตัว
กินต่อดีกว่าครับทุกคนครับ
ตัว
อ้าว ก็ตัวจะไปแล้วอ่ะ
อย่ากวนตีน
อย่าอุ้ย อุ้ย อุ้ยอาจารย์บินเอสมากินโยนได้ไงอ่ะเออของแพงนะเนี่ยต่อไปเป็นไส้ข้างในนะครับทุกคนครับ
ตัว
อะไร
ก็พอได้แล้วที่เราจะรีวิวอะไรนักหนา
กินหน่อยก็ไม่ได้ขี้ห่วงจังวะ
ไม่เอาลุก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 
ตัวเขาอยากกินนะขอกินหน่อยเถอะตัวกินมาสองชิ้นแล้วว่าเขาขอเถอะชิ้นเนี้ย
ไม่เอาก็ตัวก็กินด้วยกันด
ก็ค่อยสั่งใหม่ดิตัวกินตัวกินเยอะอะแล้วเขา
ี ก็ ตัวให้เขากินหน่อยดีตัว
อย่าไม่กินแล้วไม่กินแล้วครับไม่กินแล้วครับไม่
จะกินไหม จะหยุดไหม
พอแล้วครับไม่กินแล้ว
แล้วทำคลิปอะไรอ่ะไม่เห็นบอกเขาเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาซื้อให้ใหม่เขาซื้อให้ใหม่ก็ได้
ลุก ตอนนี้แล้วโอ้โหแล้วเอาท้องก่อนท้องตัว
อยากกินนะ
ก็รู้ตัวไม่กินด้วยกันนะตัวจะกินคนเดียวเองหมดเลยอ่ะเวลาตัวกินอะไรตัวไม่เคยเหลือให้เขาเลยอ่ะ ตะกะอ่ะ ตัวอยากเป่า
เขากินแล้วเขาเป็นราชาไหม
เอาออกมา
แล้วเขาจะกินนะ
ตัวหนีไปเลย ออกแย่งเขาอ่ะแย่งเขาตลอดเลยอ่ะ
เอ้า
นี่ ไม่ให้เขากินเลยอ่ะตัวกินก่อนเขาอ่ะ
เฮ้ย
ถ้าเขาสั่งมา มันต้องแพงอ่ะ เขาก็กินอยู่อ่ะตัวแย่งเขาอ่ะ
แล้วเขาเห็นตัวกินต้องสองสามชิ้นแล้วอะ
เออนี่อะไรอ่ะก็เขากินอ่ะแล้วตัวไม่แบ่งเขาอ่ะ
ก็ก่อนหน้านี้ตัวก็ไม่แบ่งเขาตัวนู่นดูนู่นดิข้าวปั้น อืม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 
ตัวแย่งเขาไปอ่ะ เขาอยากกินของเขาอ่ะเขาของก็ในตู้เย็นตัวก็ยอมให้เขาหมดเลยอ่ะ
ร้องไห้เฉยเลย
ตัวเขาบอกตัวกี่ครั้งแล้วว่าห้ามกินของเขาอ่ะเขาเอาทุเรียนเอาอะไรมาไว้ที่นี่ตัวก็กินของเขาหมดเลยอ่ะ ไม่เอาตัว ได้นะ
พูดอะไรวะ เขาซื้อใหม่นะ
ออกมา
โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ นะครับบ๊ายบายเขาขอโทษเขาซื้อให้ใหม่ เขาขอโทษ
ไม่กินแล้วก่อนอ่ะมีกับมันบอกเขาอ่ะ อ้าวแล้วหลอกมึงไงเขาจะไม่รักใครสักคนแล้วในสตูเนี่ยไปไหนก็ไปเลยพี่แบนด้วยอ่ะมันทำอย่างนี้ไม่เห็นจะบอกเขาเลยอ่ะ
ขอกินคำหนึ่งหน่อยครับ
ไม่
พี่เบสก็กินนะตัวนี่พี่เบส ทองคำแท้ชิ้นละสามพันกว่าบาท
เขาซื้อมาแพงอ่ะ
เขากินไปสองสามคำแล้ว
แล้วตัวกินทำไมอ่ะตัวก็รู้ว่ามันเป็นของเขาอ่ะ
ก็แบ่งแบ่งกัน
แบ่งอะไรเขาก็รู้ว่าเดี๋ยวเขาจะแบ่งให้อ่ะ อีอ่ะพี่โอ๊ตด้วยอ่ะพี่โอ๊ตก็กินอ่ะทุกคนกินหมดเลยอ่ะยกเว้นเขาอ่ะ
เขาปั้นก็กินเขาเขาปั้นชิมหมดจ้ะ
เขาปั้นไม่เป็นไร แต่พวกตัวอยากกินดิอยากกินก่อนเขาอ่ะ อยากทำที่ของตัวเรา